สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นสกัดนะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank Commander 1นะครับประมาณ4ดาวอีก2ดาวก็ขึ้นคอนละแต่ว่าซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมนะ เล่นชิวๆนะครับผมซีซั่นที่แล้วผมก็เล่นชิวๆก็ขึ้นสู่พีมได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคเกมนี้ผมเจอกับฟอร์เรนนะครับถามว่าสู้ได้ไหมสู้ไม่ได้แล้วสกัดอะ เคลียร์ creep อย่างเดียวนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวต้นเกมก็เคลียร์ก่อนแล้วกันเนาะ รีดูเขามาจิ้มผมอ่ะโอ้ยเกิน น่าเกลียดเกิน มีการนวลเกิดขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยผมว่ามาได้นะผมว่ามุดได้นะเอาจริง ผมว่าได้เล่นเอาจริงผมว่าได้เล่น ไม่ทำอะไรอ่ะ ฟิกออกเลย ต้องได้แล้ววัยรุ่น ไม่ได้ก็เกินนะผมว่า โอเค เดี๋ยวเรากลับนิดนึงนะโอเคหยานมาละแต่หยานยังไม่เวลสี่ กบขึ้นมาพอดีนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆน่าจะ มีหน้าที่ตีคลิปอย่างเดียวนะเกมนี้ไม่ได้เล่นแน่ๆล่ะเจอกับฟอร์เรนอะไรเงี้ย แต่ฝั่งเราฮีโร่ก็ไม่ได้แย่เนาะแต่ว่ามีแก๊กกับผมไม่ชอบแก๊กกับไอ้นี่วะ อ้าวล่วงไปแล้วไม่ทันขาดคำเนาะ ไม่ชอบแก๊กกับทางของดีแลกนะรำคาญนะครับผมไอ้สองคนนี้ เดี๋ยวผมออกเป็นไอ้นี่ก่อนดีกว่าเกาะสะท้อนก่อนดีกว่า โอเคคลิปเดียวไม่สู้ครับ เราไม่สู้เลย อุ้ยได้หมดปะนะอุ้ยสวยเลย อ้าวเฮีย โก้หรอนะผมไม่ต้องมีผมก็ได้นะผมว่า เดี๋ยวเคลียร์บนก่อนครับเราน่าจะได้มังกรเนาะ เราเลี้ยวกับคิวเลนเข้าสวยมากๆเลยนะคิวเลนทั้ง3ตัวแล้วถ้าคิวเลนเกิดเกมนี้ก็อาจจะเล่นง่ายอยู่นะครับ เกมนี้ก็ตีคลิปเดินอย่างเดียวเดินเกมอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะใส่ผมอย่างเดียวเลยนะวัยรุ่น เดินเลนอย่างเดียวนะครับ เดินแม่ง2เลนเนี่ย แต่กบเราก็โหดอยู่พอได้อยู่ โอเคเคาะบนไอ้เคาะกลางแล้วก็ไปบนเหมือนเดิมไม่มีเลยนะ เล่นอยู่แค่นี้ครับผมเราเล่นไม่เยอะ โอ้โห หมัดเดียวคลิปตายเลยนะครับ สำหรับสกัดเนาะจริงๆจะหยิบสกัดมาเล่น ยืนให้เพื่อนนะแต่ว่าเจอฟอร์เรนนะจริงๆนึกว่าชนกับหยานนะถ้าชนกับหยานนะพอได้อยู่ แต่นี่ชนกับฟอร์เรนเลยนะเราก็ไม่สู้นะครับ หยานมา ตัวเคียร์ฝั่งตรงข้าม2ตัวนะหยานกับฟอร์เรนนะครับ ค่อยๆเล่นเนาะเพื่อนๆเรายังไม่รีบเท่าไหร่ฟอร์เรนดักพุ่มผมไปเนี่ย ให้ฟอร์เรนเคลียร์ก่อนก็ได้นะเราไม่รีบเนาะ คือตัวเราสู้ฟอร์เรนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอ้โหแล้วคิวเล่นลึกมากนะ รอดไปเนี่ยรอดน่าจะรอดอยู่ฟอร์เรนติโนหายไปไหนเอ่ย เคาะไปเลยหนึ่งที เกมนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก โอ้โหแต่อยากเล่นวะ เราจะรอดหรือเปล่า โอ้โห shutdown ด้วยนะไม่น่าคุ้มนะครับผม แม่งฟอร์เรนจะใส่ผมปะฟอร์เรนจะใส่หน้าผมวะเพื่อนๆ กบได้ปะ เอ้าตายนะนะ อ่ะเรียบร้อยล่วงเอ้า ใช่เหล่ามันปะนะ แข่งไว้หนึ่งแล้วเดินออกแบบงงๆ เอาแล้วรอดด้วยนะเฮ้ย ต้องรอดแล้ววัยรุ่นเดินหนีเลยนะ ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยหยานมาหยานมา ชิบหายแล้วหยานมาเพื่อนๆผมออกทันนะ ผมว่าค่อยๆเล่นดีกว่าวะเดี๋ยวไปบนนิดนึงนะครับ ได้มา2ตัวนะ ออกไกอาดีกว่าวะจะได้มาซัดเทนเพิ่มนิดนึง เมื่อกี้ผมเข้าไปกระทุ้ง2ว่ะ เกมนี้ต้องออกตัดเลือดนะเนี่ยแต่น่าจะให้เราเรียกออก เฮ้ยมันมาเล่นผมแล้วอ่ะ วิ่งเวียงหมัดไม่โดน เฮ้ยเอาในป้อมเลยงั้นล่ะเกินไปเปล่าฮัลโหล มันหายอ่ะเพื่อนๆได้กลางปะหัวได้กลาง โอเคสวยเลยได้มาหนึ่งโอ้แต่เราเรียกเกือบล่วงอ่ะ เฮ้ยแต่แกใกล้ตายนะ โอ้ได้กลางนะ โอเคได้อยู่สวย ผมไปบนก่อนครับ พอเล่นลำอยู่นะ ไปบนนิดนึงเนาะ ได้กลางก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอ่ะ กระโดดแสกหน้าไปเลยกัน เรียนมา ต่อย เอาดอกไม่โดนด้วย แวนขึ้นบนไหมอ่ะ เฮียไปก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวโดน ไอ้ตัวนี้แม่งขี้โกง เจอแก๊กมา ชื่อแก๊กจะเล่นผมฮัลโหลถอยก่อน โอ้ยบนจะแตกแต่เราได้กลางมาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเนาะ แต่ก็ต้องกลับอะไม่ไหว ยังไม่ได้ใจอาเลย บน3กลาง2ว่าเล่นกลางได้นะ เอาจริง แต่เพื่อนไม่เอาไปล่างใช่ไหม มันฝั่งนู้นน่าจะเอา dark นะ ฝั่งนู้นเอา dark แต่เราได้ล่างเนาะแต่เราน่าจะไม่เสียกลางหรอก โอเคได้มา1ต่อได้ไหมนะ โอเคสวยเลย แต่กลางเราเกือบแตก ปึ๊บแน่แน่ เร่งเครื่องเหรอไอ้น้อง เอาดิเอาดิ ซัดหน้าไปหนึ่ง ชอบเร่งเครื่องเหรอฮัลโหล เชียร์ออกเลยออกเลยนะต้องฟิกออกเลยนะครับ แอบไหมเฮ้ยอย่าอยู่นู่นเคลียร์ล่างได้อยู่ กองเงินกองทองทั้งนั้นนะเล่นล่างเหรอ โอเคขอนิดหนึ่งครับ ชิ้นต่อไปนี่ผมน่าจะออกเป็น สร้อยเขียวเนาะ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย จริงๆออกไอ้นี่ก่อนก็ได้นะอะไรล็อกชิลแต่เอาสร้อยเขียวดีกว่าล็อกชิลออกชิ้นต่อไป แวนเกมนี้ได้ยิงนะผมว่า แต่ถ้าอย่าเลทมาผมว่าก็ไม่ไหวเนาะ โดนขวนแรงมาก เรียบร้อย โหแล้วผมไม่ได้คิวอ่ะ อุ้ยแต่เราเลี้ยวโดนนัว แวนโดนอีกนะโอ้เกิน ต้องค่อยๆเล่นก่อนครับ เอาดิได้หรือเปล่า โอ้โห จะต่อก็ไม่ได้ด้วยนะ หมดแล้วอ่ะ ต่อไม่ได้นะครับหมดแล้วผม ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ผมหมดดิเพื่อนผมหมดละ นี่แล้วกูพุ่งอะไรมานี่วะนะ โอเคเอ้าเราเรียกมาพอดี งั้นผมขอเลยแล้วกันเนาะ ผมค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวออกเป็นนี่ก็ได้ นี่ออกชิว ตึงๆไป ทำเลนนิดนึงนะ ไงชนกับฟอร์เรนไม่ได้สู้ฟอร์เรนเลยนะผมอะ เคลียร์คลิปอย่างเดียวนะเคลียร์จนรวยนะตอนนี้เรา ทำเลนเรื่อยๆเนาะไม่รีบ ปิดหลังเลยปะ อ้าวเช็ดเพื่อนโดน แต่รวบสวยมาก โอเคได้ไหมหนึ่งผมฟิกเลยฟิกเล่นเลยนะ โอเคผมได้ล็อกชิวแล้วเอาป้อมซะเพื่อน ขอไป ได้อยู่นะโอเคสวยครับผม เหลือหนึ่งตัว จบได้ไหมอ่ะ เหมือนจะเราจะจบได้อยู่นะครับ ชิบหายแล้วก็จบไม่ได้ดิ โอเคได้อยู่ เชื่อเพื่อนฮัลโหล จะได้อยู่นะ ได้ก็บ้าแล้วเพื่อนๆได้ไหม ได้ไหมตัวใครตัวมันนะกบฮัลโหล เชื่อตัวใครตัวมันเพื่อนตัวใครตัวมันนะเอ้ยคิวเลนมาโอเคได้หมดจบได้นะ เหลือไวโอตัวเดียว โอเคจบได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกัดนะครับผมในตำแหน่ง offlane น้ำเลือดเกมนี้ผมไม่ได้เจอกับฟอร์เรนเลยนะถ้าจะดูในทางการเล่นก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรนะเคลียร์คลิปอย่างเดียวนะเกมนี้แล้วก็ เอาตัวไปถูๆถ่าย damage นะครับผมประมาณนี้เนาะ สำหรับสกัดครับโอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย